สวัสดีค่ะโมยันทักทายจากประเทศ Luxembourg นะคะ วันนี้แมวสีก็จะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งนะคะ Black Friday ที่เขาว่าลดกระหน่ำ Summer Sale เลยนะ เขาบอกว่ามันมีหนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ลดเยอะด้วย แมวสียังไม่เคยไปช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันลดจริงๆหรือเปล่า แล้วตอนนี้ดูสีหมอกเต็มเลย หนึ่งองศาเท่านั้นเองนะ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศ Luxembourg นะคะ ดูมีไอด้วย มันมีไอป่ะ ไม่เจอเนาะ ตามไปดูแมวสีเลยค่ะเพื่อน ตอนนี้แมวสีมาถึงในตัวเมืองแล้วนะคะ ร้านแรกที่แมวสีจะเข้านะคะ ก็คือร้านรองเท้านะคะ เห็นไหมเขาบอกลด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Black Friday เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามันลดจริงๆไหม แมวสีอยากได้ไอ้ ด็อกเตอร์มาตินนะคะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ใบนี้นะคะ สามสิบหกจุดหกเก้าห้า นะคะ ถ้า ลด ก็จะเหลืออยู่ ยี่สิบหก ยูโรนะคะ ใบนี้ ตัวนี้แบรนด์ เอ่อ กาโบนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ลดเหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ ห้าสิบห้า ยูโรนะคะ เจ็ดสิบเก้า สวย อันนี้เหยียบหิมะได้ด้วย ร้านชุดชั้นในนะคะ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ พอดีแมวสีอยากได้ชุดชั้นในพอดี ดูราคานะคะ แบบนี้ไม่ใช่แนวแมวสีนะคะ ราคายูโรอยู่ที่เท่าไหร่ ตายแล้วมองไม่เห็น ยี่สิบสี่ ยูโรค่ะ แค่ จีสติงตัวเดียวนี่นะ อันนี้ แนวของแมวสีนะคะ จะมีเสริมฟองน้ำตรงนี้ ชิ้นหนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบ เจ็ด ยูโรเก้าสิบเก้านะคะ ตัวนี้จะเหลือ ยี่สิบ ยูโรนะคะ แค่นี้นะคะ อีสปิทลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปดูดีกว่า สวยไหม หนึ่งร้อยสิบเก้า ยูโร หนึ่งร้อยสิบเก้า ยูโรนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ แปดสิบ กว่ายูโร สวยนะ นี่ สามสิบเก้ายูโรนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเหลือ เหลืออยู่เท่าไหร่นะ เหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด ยูโรนะคะ จาก สามสิบเก้า ยูโร แบรนด์นี้วัยรุ่นมาก เขาลด เท่าไหร่เนี่ย ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ มีเสื้อผ้าที่ Meosri ชอบเนี่ย สีขาวเนี่ย ตัวนี้อยากสอยมาก เนี่ยตัวเนี้ย เจ็ดสิบเก้า ยูโรนะคะ ยังไม่ลดนะ เจ็ดสิบเก้า ยูโร เจ็ดสิบเก้า เหลืออยู่ ห้าสิบห้า ยูโรค่ะ เพื่อนๆ มีขนข้างในด้วย เห็นไหม มีขนนะคะ สวย ใช้ได้ ชอบใส่สีขาวมากกว่าสีดำนะคะ เพราะว่า ถึงมันจะสกปรกง่ายแต่ว่า มันดูสะอาดตาดีแล้วคนเขาก็มองเห็นไง ตัวนี้ เจ็ดสิบเก้า ยูโรนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบห้า ยูโร กางเกงเอวสูงนะคะ สกินนี่แบบ เงาเงาอย่างเงี้ย ด้านเงาด้าน ทรงสูงนะคะ สามสิบห้า ยูโร ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด ยูโรประมาณนี้นะคะ สวยอยู่นะ แล้วก็เสื้อนะคะ จาก ยี่สิบห้า ยูโรนะคะ เหลืออยู่ สิบเจ็ด ยูโรค่ะ เสื้อนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สิบสอง ยูโรนะคะ ลดแล้วนะ เหลืออยู่ประมาณ สาม ยูโร สวยนะ ได้อยู่ ใส่แบบชิลๆอ่ะ แจ่มๆ ต่อไปร้านนิวยอร์กที่เราต้องมาตำนะคะ ไปเลย ตัวนี้ หก ยูโรนะคะ หก ยูโรเก้าสิบเก้า เสื้อในแจ่มมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มาอยู่ที่ซาตันนะคะ ถูกเป้า Black Friday เอวพันเหลืออยู่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า Black Friday สามร้อยห้าสิบห้า นะคะ โซนี่ ห้าพันโล สามร้อยห้าสิบห้า ยูโรจาก สามร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้คนต่อแถวเข้าข้างในเต็มแล้วนะคะ เพราะว่า คนเต็มจากข้างในนะคะ ไม่ให้เข้า เลย ร้านนี้นะคะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแมวสีซื้อตัวนี้ไปนะคะ double serum ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกยูโรนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แท็กซี่ ร้านนี้ปารีส โอ้ thank you มีของเพียบเลย ลิป ตัวนี้ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองยูโร แต่ถ้าลดน่าจะเหลือ เจ็ดสิบแปดสิบยูโรนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงแล้วนะคะ ซื้อของหมดไปเนี่ย น่าจะประมาณ สามร้อยยูโรได้ มันมา มาแพงตรงตัวนี้ค่ะ ตัว เครื่องสำอางพวก เซรั่ม เห็นไหมคะ เซรั่ม double serum ตัวนี้น่ะ อืม ตัวนี้มันจริงๆมันอยู่ประมาณ ร้อยกว่า แต่มันลดเหลืออยู่แปดสิบ แปดสิบ ประมาณ แปดสิบ ยูโร เนี่ยค่ะ ของก็หนักพวกสกินแคร์มากกว่านะ เดี๋ยวต้องแมวสีต้องเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าซื้ออะไรไปบ้างนะคะเพื่อนๆแต่แล้วแมวสีก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ ไปซื้อสามร้านนะคะ มีร้านที่ปารีส เอกนะคะ ที่ขายพวกเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็น้ำหอม อะไรอย่างเงี้ย แมวสีก็ได้พวก เอ่อ คาแรงนะคะ เห็นไหม ราคาเนี่ยมันอยู่ตกประมาณร้อยกว่านะคะ แต่ ลดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบเอ็ด อ่ะ เหลืออยู่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพวก double serum อะไรเงี้ย ลดทั้งหมดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มาสีก็จะได้พวกของใช้ของแถมของฟรีอะไรเงี้ย ก็บิลเนี้ยนะคะ มันจะแพงมาก ทาแรงเนี่ย ถ้าใครใช้ก็จะรู้นะคะ มันแพง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ยูโร ลดแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่ลดเนี่ย มันน่าจะ ปาไป สาม สองสามร้อยนะคะ แล้วก็ แบรนด์นี้ค่ะ Tip Force ดีนะคะ ราคาก็แอบแรงอยู่นะคะ อยู่ที่เสื้อตัวนี้ อย่างที่ที่ดูไปเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมะ ประมาณยี่ ยี่สิบ อ่ะ special นะคะ เหลือ สิบสองจุดเก้าเก้า นะคะ อืม แล้วก็ที่ที่ ชอบที่สุดก็คือตัวนี้นะคะ แจ็คเก็ตจาก เจ็ดสิบเก้า เหลืออยู่ ห้าสิบห้า ยูโรนะคะ อืม แจ็คเก็ต แล้วก็ที่สุดท้ายค่ะ ที่แมวสีไปเนี่ย นิวยอร์กเนี่ย อยากจะบอกว่ามันเขาไม่ได้ลด Black Friday ทั้งหมดนะเพื่อนๆ อย่าสับสนเหมือนแมวสี เพราะว่าแมวสีเนี่ยรีบมากเกินไปโดยไม่ได้ดูว่าเขาลดไม่ลด สรุปมาดูเขาไม่ได้ลดนะคะ ซื้อไปเยอะด้วย แต่จริงๆราคามันถูกอยู่แล้วนะ โดยเฉพาะเสื้อในอะไรเงี้ย เสื้อในเนี่ย ถ้าเป็นของอะไรฮามูลิกอะไรเนี่ย ของแบรนด์นะ เขาขายตัวหนึ่งก็อยู่ ยี่สิบเจ็ด ยูโร แต่เนี่ยเขาขายอยู่แค่ เก้า ยูโร ก็มันก็ไม่สมควรจะลดหรอกนะ มัน มันถูกแล้วอะนะ เออ นั่นแหละค่ะ ก็นี่ แล้วได้ตัวนี้ด้วยนะคะ บรา อก ตัวนี้ถูกนะ มันถูกอยู่แล้วค่ะ เข้าใจนะว่าทำไมเขาต้องลดอีกนะ มันก็ หกจุดเก้าเก้า ยูโรเองอะค่ะ เพื่อนๆ อืม นั่นแหละค่ะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ เกี่ยวกับ Black Friday ที่ Luxembourg มันก็ไม่ได้แบบลดกระจายเหมือนเพื่อนแมวสีเขาอยู่เยอรมัน เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆ แต่ที่เนี่ย เต็มที่เลย เห็นอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองไปดูที่แบเรทัวร์ดูนะคะ ว่า มันจะมีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะคะ ก็คืนนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของแมวสีในประเทศ Luxembourg นะคะ บ๊ายบาย อาวาดีเชา